สวัสดีครับ พัฒ underscore Hotel Sierra Seven Whiskey Mike Uniform วันนี้จะมาแนะนำการใส่โทนนะครับ ก็คือถ้าเราไปเจอความถี่บางความถี่ที่ใส่โทน squelch ไว้นะครับ อย่างเช่นพวกที่เป็น Echo Link นะฮะ อย่างช่องนี้นะฮะ หนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ วิธีการใส่โทนก็คือถ้าเรารู้ว่าความถี่เนี้ยใช้โทนอะไรนะครับ เราเข้าไปที่เมนูนะฮะก็เลื่อนไปที่เข้าเมนูแล้วนะฮะ เราก็เลื่อนไปที่คำว่า dup slash tone นะฮะ กดปุ่มฟ้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือก tone squelch frequency นะฮะ ก็หมุน หมุนหาความถี่ที่ที่ใช้นะครับ อย่างช่องนี้ หกสิบเจ็ด เฮิร์ตซ์นะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ กดออกมานะฮะ กดออกจากเมนู เสร็จแล้วก็มากดที่ตัวนี้ฮะ Quick นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่โทนนะครับ นะฮะ ที่โทนนะครับ กดโอเคเข้าไป โทน on นะฮะ นะครับ ข้างบนก็จะมีคำว่าโทนขึ้นมานะครับ นี้เราก็กดออกอากาศสามารถเข้าไปในความถี่นี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือถ้าเรารู้ความถี่โทนนะฮะ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่รู้ความถี่โทนนะฮะ ก็ใช้โหมดนี้ครับ โหมดสแกนนะฮะ กดโหมดเข้าไปนะครับ เลื่อน เลื่อนลงมานะฮะ มาหาคำว่าโทนนะครับ หาคำว่าโทน แล้วกดปุ่ม ปุ่มฟ้าเนี่ยนะฮะ เครื่องก็จะสแกนให้นะครับ สแกนไปเรื่อยๆนะครับ ความถี่ที่ใส่โทนไว้นะฮะ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ มันจะหยุดนานนะฮะ หยุดรอนะครับ เนี่ยฮะ เราเจอแล้วนะฮะ อย่าง หกสิบเจ็ด เฮิร์ตซ์นะฮะ มันจะค้างนานๆนะครับ ค้างนาน ตอนนี้ก็คือช่องนี้ใช้ไฟใช้โทน หกสิบเจ็ด เฮิร์ตซ์นะครับเนี่ยฮะ หกสิบเจ็ด เฮิร์ตซ์จะค้างนานๆนะครับ นานกว่าความถี่อื่นนะครับ อันนี้คือโทนช่องนี้ เราก็จดแล้วก็เอาไปใส่ใน ในโทน squelch นะครับนะฮะ แล้วก็กลับไปที่เมนู เข้าไปที่โทน นะครับ โทน squelch นะฮะแล้วก็ตั้งความถี่นะครับ หกสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ออกจากเมนูมานะครับ แล้วก็กดใส่โทนเข้าไป tone on นะครับ แค่นี้ฮะเราก็ใช้ ความถี่นี้ได้นะฮะ ถ้าใส่โทนไว้นะครับ ถ้าความถี่ที่ไม่ได้ใส่โทนไว้เนี่ย ก็คือเวลาสแกนมันก็จะวิ่งไปตลอดนะฮะ ไม่มีหยุดค้างนะครับ ก็น่าจะ ช่วยเพื่อนๆใช้ โทนได้สะดวกขึ้นนะฮะ อยู่กรณีที่ไม่รู้จัก ความถี่โทนของความถี่นั้นนะฮะ สำหรับ icom ID ห้าสิบเอ็ด นะครับ ขอบคุณครับ